Birthday to you.
อุ้ยโทษโทษ
Happy birthday
เอาใหม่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  Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาเล
เอาเลยเอาพี่ปอป้าพี่ปอด้วยกัน
เออเก่ง
ไอ้นี่เสียทรงเลยเก็บพลังไว้เงียบเลยเก็บพลังร้อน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 เอามาถ่ายใกล้ๆนะ
อ่ามาเดี๋ยวไปเอามีดมาตัดนะลูกนะ
ยายเอาจานมายายเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนใจเย็น
น้ำไม่เป่า
ๆมันน่ากินเลยอ่ะออน
นะจับคือจับจับเองนะจับเดี๋ยวเดี๋ยวรอมีดก่อนอันนี้เป็นพี่ปอบอันนี้ปอบมี่
เออแบ่งกันเหมือนกันอะไรลูกแบ่งกัน
อันนี้ห้าไทย
คำปอ
นี่เปลือก
อ่ะตัดปามีตัดเองลูก
ไม่ต้องแล้วให้ยายอาจจะอันนี้
ตัด
มีด
อ่ะตัดโอเค
เดี๋ยว
อ่าพอแล้วเดี๋ยวป้าตัดให้
ป้าป้าจัดการให้นะ
ใครเอาเครื่องบินบ้างเฮ้ยมีเครื่องบินด้วย
มันจะเอาเครื่องบินนี้เหรอ
เหรอ
อันนี้อันนี้มีเหรอ
เอาหลายๆอันอาจารย์ยาย
จะจะเอาสีแดง
อาจารย์น้อยๆหน่อยยายน้อยๆนะ
สีชมพู
อ่ะ
ยาอย่าจับนั่น
อ่ะอ่ะธง
หนูจะเอาตอรี่
จอสตรอเบอรี่ปามีอะไรลูกเอาตุ๊กตาเอาเครื่องบินใช่ไหมลูกอ่ะปามีเครื่องบิน
หนูจะเอา
โอเคโอเคอ่ะช้อนลูก
ตาอะไรกันลูกอ้าว
อ่ะพี่ปอเครื่องบินแล้วกัน
น่ากินจังเลยลูกสีมันน่ากินนะ
แองมาก
ขอสักค
มันเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ
ำเท่าไหร่อ่ะ
เออนี่ปอนด์หนึ่งค่ะ
ของแม่
เอาไปให้แม่หนูอ่ะให้แม่
โอ้โหขอบคุณค่ะอร่อยหอม
อ่ะให้ย่าให้ย่าแจกให้หมดก่อนลูกอ่ะปอก่อนนะให้ย่าลูกเอาช้อนด้วยดิแม่กินไงอ่ะไม่ได้ไม่ได้พ่อกินอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้เขียนปอไม่ให้ยาก
ไม่ใช่
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ให้ยายให้ยายไป
อ้าว
ไม่ใช่
ยายไหนยายอยู่ไหน
ไม่ใช่ของยาย
ยายโน่นในครัววาง
ไม่ใช่ของย่า
วางนี่ก็ได้
อันนี้พี่ป๋อเลย
ของพี่ป๋อ
ยายมาละ
อ้าว
ช็อกโกแลต
โอ้ยไม่ต้อง
ไปไปกินกับยายไปยายป้อนไป
มันจะไปที่นี่เขา
อ่ะ
อร่อยอ่ะ
เออหอมดีว่ะ
ของแม่
อ้าว
มันไม่หวานมากไงอืม
อ้าว
มันไอ้นั่นน่ะเอาไส้ครีมมันเลี่ยนไง
เอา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 ลองลองชิมสักหน่อยนะ
อ่ะป๋อ
ลอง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 ดูลองดู
อ้ำ
มันอร่อยไหมเนี่ย
ออมสินนี่ไม่ได้เป่าเลยนะ
โอ้ปากโกงด้วย เดี๋ยวออมสินว่าจะมานะ
เหรอ
ได้ชิมหนึ่งเลย นี่เว้ยไม่หนูแล้วนะไม่พ่อกินนี้
อืม นี่อย่างนี้ ออมสินชิม
ย่ากิน
อะไรไม่ต้องไม่ต้องชิมไม่ต้องชิมชิมของหนูเนี่ย
ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ
ของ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 ป้า นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวยายยายยายชิมเนี่ยอร่อย
มีเครื่องบินด้วย
อ้ำอ้ำเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอายายยายให้หนูอ้าว
อร่อยไหมลูก
อ้าว
อร่อยไหมเครื่องบิน
อ๋อมีเครื่องบินด้วยเหรอลูก
อันนี้น้ำตาลนะเนี่ยทั้งก้อนเลยอ่ะ
แล้วคุณวิน
ปอนไม่ป้อนไหม
เอาเอาเอายายป้อนยายป้อนเดี๋ยวนี้ นี่พ่อถ่ายพ่อถ่ายยายป้อนหนูเก่งเอาเอาให้เก่งเก่งเอาไปให้ตาโทนเก่งเก่งเอา อืม อร่อยอร่อย
พี่ป๋อเนี่ยแดกเปล่าเลยหนูอ่ะ ทิชชู่ไหน
อืม อยู่ไหนวะทิชชู่อันปออันยาทิชชู่ในตู้เรามาเดี๋ยวอัน
ไม่เป็นไรก็ได้
แผ่นใหญ่ปะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ยาเปิดตู้มา เดี๋ยวเราบอก
ไหนดู
อันนี้อันนี้ได้แก๊กก่อนอ๋อน
หัวใจยัง
อะไรคะ
เป็นอันนี้ก่อน
อันนี้น้ำตาลค่ะกินได้น้ำตาลทั้งก้อนเลยนะ มันเป็นน้ำตาลก้อนอ่ะแต่เขาใส่สี อืมอร่อย
เก่ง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 
เอาเอาเอาพี่ปอพี่ปอป้าเอาให้เอาเอายายเนี่ยยายให้เอาอ้ามเอาเร็วๆ
ปูเป้กินไหมลูก ปูเป้กินไหม กินไหมคะมัมมัมไหม
นี่ของ
เดี๋ยวขอแฮกแล้วลูก
เอาเอาเร็ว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 
กินไหมคะ
มันอร่อย เอาเร็ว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 โอ้เดี๋ยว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 ไม่ไม่ทันพี่ปอละพี่ปอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอหมดก่อนพี่ปอเก่ง ต้องพี่ต้องเก่งเหมือนพี่ปอเอาเร็ว เร็วเร็วเร็วกินนี่เราเดี๋ยวจุ๊กกินยาเลยเนาะ
อืม
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้นมเสี้ยขวดแล้วยาย
เอาเร็ว
ตะกี้ถ้าปอนหมอมาได้รับแล้วนะเดี๋ยวปอนมาได้นะอันนี้งอแง
ตกไปแล้ว
รอนิดนึงมันจะไม่ไหวแล้วบานเนี่ย
อร่อยไหมครับน้องปออร่อยไหมลูก
นี่กินนี่กินนี่อร่อยไหมเนี่ยกินนี่
ปกติปอก็กินแต่ครีมนะ กินนะฮะ น้ำตาลอยู่เป็นก้อนเลยอ่ะ
นี่กระซุ้มยังไม่รู้ปูเป้เราไปไทยปีมันนะมันเกิดปีมัน
น้ำตาลก้อนเลยอ่ะ เห็นไหม
อันนี้ลูกอะไรมา
แป
ไอ้นี่ค่ะแกะกระดาษออกก่อนนะไอ้ อะไรนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต เขาห่อกระดาษอยู่เลย หน่อยปะ
เอากินเลยกินเลยกินเลย
เนี่ยอันนี้เขาแกะแล้วแต่อันนี้ยังไม่แกะ
เม็ดใหญ่ไปหน่อยย้ายอันอันก้อนใส่อันใหญ่ไปมันน้อย
กัดกินเอาลูกกัด
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
หวานไหมลูกน้ำตาล
กินเลยกัดกัดกินกัดกินกัดกินตุ๊กตาเนี่ยกินเลย
แม่อันนี้ไม่ใช่ของป้าหรอ
มันจะอ้ามเลยอ่ะ
จ้ะ
อ้ามอ้ามอ้าม
อันนี้ของเหรอ
เออไม่ไม่
เก่ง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 สองเยี่ยมเลย
พี่ป๋อเก่งเก่งเหมือนพี่ป๋อเลย
นี่ไอ้
เร็วเร็ว
เยี่ยมลูกเยี่ยม
เร็ว
สองเยี่ยมเลยสองเยี่ยมเลย
เนี่ยมีช็อกโกแลตด้วยเห็นป่ะ
เขาเรากินได้นะ
เขาไม่มีช็อกโกแลต
อืมตอนนี้มีช็อกโกแลตด้วยพี่ป๋อก็มี
ไอ้นี่ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ
เขา
หนูจะเอาเหรอ
มี
เอาเลยเอาเลย
กินป้าแม่ป้าเอาเลยเอาเลย
น่าเป็น
มากินไวๆลูก
ปอบังหลานเขาละ
หลังไหน
ปอดู
ปกติ
ของใครอ่ะ
ของของพ่อ แม่แกะช็อกโกแลตให้มันหน่ะแกะแล้วนะ
แกะแล้วเหรอนี่แกะแล้วจ้ะเอามา
มาแก้มเดียวแกะกันแล้ว
ของพ่อมีช็อกโกแลต
เขาแกะแล้วอ่ะ
แกะแล้ว
เหมือนกัน
แต่พี่ย่ายังไม่แกะ
จะได้ล่านี่น้องมือถือแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้บอกแกะแต่ก้าสีเขียวสีนี้
เออ
อ๋อนี่ยังไม่แกะอันนี้ยังไม่แกะ ระวังชื่อด้วยตามี่ลูกเลอะ นี่
โอ้โห
อัปปูเป้
มีครีมด้วย
สี่จุดสองพ่อเมื่อวานอ่ะ สี่จุดสอง
แม่อย่างเหลืองเนี่ย
ไหน
นี่
อืม
เป็นนั่นกับข้าก็จะเกิด
ได้ยังอ่ะ
ไปตาอะไรตา ช็อกโกแลตอร่อยอร่อยอร่อย
ได้กินหมดอ่ะ
แง่
อร่อยไหมคะ กินช็อกโกแลตแล้วไม่ป่วยนะลูก
อะไร แง่อะไร
เขาบอกเป็นอะไรรักษาโรคหวัดได้เอาคานคอเลย
ไหนยังกินหรอ
ตัวลูก
แกแล้วยังยังของยังของแม่มันนำได้ยังแก
แกะแล้ว
มากินเถอะ
อืม
ยาง
ของใครอ่ะ
ของย่า
หวานมากเลยน้ำตาล
ของแม่เหรอ
ขอลืมขิงนะ
อืม
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวซอยกิน
ฮะ เออเดี๋ยวทอดอย่าย้ายแหละเอาไปใจพัดขิงยะ แล้วนอนเหรออย่างนั้นเหรอเอาอย่างนั้นนอนกินเหรอ
ไม่อะไร เราหมูทอดต้องหมูทอดที่
เออหมูก็ได้
แล้วเราพัดขิงก็ได้
จะอมลูก
เอาไปถ้าเราซอยหรอ
จะอม
พ่อพ่อเข้าไปกี่โมงอะ
หนูไม่ต้องแกะไม่
ไปไป
โด่งโด่ง
ย้าย สกัดสัญญาเดี๋ยวปอมันนี่
เออกับหาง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 ที่ได้กินแล้วหางน่องก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวด้าเถอะ
อะไร
นี่พรุ่งนี้ตัวอย่างมาได้ป่ะ ขอไปดูหน่อย
เขาไปอ่ะตรงวันจันทร์วันอังคารนั่นว่ะ
ไม่เจอแล้วเหรอวันพรุ่งนี้
เจอได้ไงทำโอเขาไอ้นั่นเขาอยู่ อยู่นู่นน่ะสัตหีบนู่นน่ะเขาเรียกไป
สัตหีบ
ลุงนั่นอย่าลงไอ้เนาะเขาจะได้แบบบ่จอดแต่ที่สัตหีบเขาบ่จอดกิโลนึงให้หรอก
ก็เหมือนกับอันนั้นน่ะกะ เหมือนกับอันของบจอดเท่านั่งไม่แคมกับบริตาที่รถมันนะ เอาบจอดไม่แคม
หวาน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 
หมดแล้วนะป๋อ กินบ้าง
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาแล้ว เรานี่ชอบ ปกติเด็กมันไม่กินกินแต่ครีมไงนะนี่มันกินอ่ะ อร่อยดีชอบเลยอ่ะ
หนูจะทำเลอะนะลูก ปูเป้เลยไม่ได้กินเลย
เอาจีดปากให้บุฟเฟ่หน่อยหนึ่ง
<laughs>
สดเดือนนี้เปล่าวะ
อุ้ยอร่อย
มกรา
โอ้เหรอ
ก็กำหนดมันกุมภา
อร่อย
ยี่สิบเจ็ดไงกำหนดมันกุมภาไงแล้วดันไปคลอดก่อน
ตัวยังมาจูบมันขอจูบติ๊กๆอย่างหัวมือตัวเอง
สองวันห้า
ถึงหมมันมาคืนนะ ถูกใจสามพันกะ
นะสองพันห้าสองพันห้าทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันถูกนะเนี่ย
โอ้ยไม่คุ้มหรอกสองพันห้า
สามพันเด้อ
ถ้าร้านเขาคิดเยอะนะต้องไปถามที่ร้านว่าเขาคิดยังไงอ่ะแล้วนี่มาคิดราคาเอาอ่ะ มันควรจะเท่าไหร่ เรามาถามเขาดูว่าขายกลางวันกลางคืนแล้วเขาคิดเท่าไหร่